คุณน้ารกเกิน
เจ็ดโมงสอบเที่ยงมีเวลาอีกห้าชั่วโมงในการเก็บห้องรับนางฟ้ามันอยู่ในนี้ค่ะ What is it แก จัดหน่อยรกรกรกกุหลาบที่เรางานรุ่นพี่อะ สภาพพื้นดูสิ สภาพเรานะคะ หน้าแบบโอ้นี่นะคะเป็นวันสอบ คลิปนี้ลงคลิป Final Crisis ก็น่าจะลงแล้วนะ เราจะมา organize room กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้สภาพเห็นปะ
มันรกอะ คุณน้ารกเกิน
คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่เชียงรายนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันประมาณสองอาทิตย์ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสอบเที่ยงมีเวลาอีกห้าชั่วโมงในการเก็บห้องนะคะหนังสือหลังๆไม่อ่านนะจ๊ะต้องเก็บห้องคือสภาพคือเพิ่งแบบออกกำลังกายเสร็จแบบเหงื่อไหลซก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  นี่คือส่วนที่อยู่ข้างนอกยกตัวอย่างเนี่ย เห็นปะ คือมัน มันรกแบบนี้เลยทุกคนรกแบบไม่น่าให้อภัยทุกคน โต๊ะเรียนแบบ อันนี้มันคืออะไรยัดกันรวมกันก็ไม่รู้อ่ะคือเราได้อะไรมาใหม่เราก็ยัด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 ถ้วยช้อนอะไรก็ไม่ไม่รู้จะเก็บข้างล่างนั่นคือกองอะไรก็ไม่รู้นี่ใครถังขยะ คือแบบ มันเป็นอย่างเงี้ยมันรกมากคือได้อะไรมาใหม่ก็มาวางตรงนี้ อะไรไม่ใช้ก็ยัดไว้ตรงเนี้ยทุกคนอาจจะคิดว่าแบบห้องก็มีเท่านี้ก็สะอาดดีนี่ แต่ความลับนางฟ้ามันอยู่ในนี้ค่ะนางฟ้ามันคือ <laughs> ความลับนางฟ้ามันคือยัดอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ What is it คือแบบโอ้ แก จัดหน่อยก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะตามตรงว่า เดี๋ยวเราจะไปสอบซึ่งมันควรจะแบบทวนหนังสือใดๆแต่ว่าเวลาจะสอบนะอะไรก็สนุกไปหมดยกเว้นอ่านหนังสือเดี๋ยวเราจะเริ่มจากมุมนี้ก่อนละกันเพราะว่ามันเป็นมุมที่เหมือนแบบมันน่าจะมีของที่แบบน่าจะอยู่ category อื่นอ่ะเดี๋ยวเราจะมา categorize กันแล้วก็ organize ตรงนี้นะคะถ้ามันสวยกว่านี้ที่เราซื้ออุปกรณ์เข้ามาเราอยากจะให้มันดูแบบ minimal มินิใจ aesthetic ใดๆแต่ตอนนี้คือไม่มีแต่ความ aesthetic มีแต่คำว่ารกรกรก อย่างแรกเราว่าเราต้องเริ่มจากโซนข้างล่างนี้ก่อนอะเก็บโน้ตบุ๊กลงกระเป๋า ฉันจะทำยังไงกับพวกเธอ มันรกอ่ะ คือแบบอุมาก แต่ว่าสิ่งนี้จะเอากลับบ้าน ปากกา โอ้โห ตกใส่เท้า คือฝุ่นมันแบบเข้าหน้าไปหมดอ่ะ ขออนุญาตนะคะ ไม่ไหวจริง ฝุ่นมันเข้าหน้าเราไปหมด คือมันมันไม่ไปทีละสเต็ป ข้างล่างยังทำความสะอาดไม่เสร็จ จะไปข้างบนละ อันนี้เป็นพวกกล่อง สายชาร์จเราควรจะเก็บไว้สักที่ให้มันแบบเป็นระเบียบมากกว่านี้ไหม ซื้อมาเราควรเก็บกล่องไว้หรือว่าเอาทิ้งไปเลยดี มันมีบอกรับประกันไหมอะ อันนี้เป็นกล่อง โน้ตบุ๊กเรานะคะ มันต้องรอแบบครบหนึ่งปีมันถึงจะแบบเอากล่องทิ้งได้ เพราะว่ามันมีประกันอยู่ ก็เอาไว้ในกล่องนี้ก่อนละกันนะ ใดๆ เราจะมูฟมาโซนนี้แบบจริงจังละ กระเป๋าไปมอเรา อุบาทมากเลย เปื้อนอะไรขนาดนี้ คือต้องจัดอะไรกัน มัน มันล็อกอะอันนี้คือบริเวณที่ล็อกที่สุด โอ้โห โคตรเคร
เป็นความลับที่อยู่ในใจ
โอ้ยสกปรกมากเลยอะ ทำยังไงอะ ขี้เกียจอะ ดูดิทุกคน มีทั้งแบบ อุปกรณ์เสริมความงาม และ อุปกรณ์การเรียน นี่คือ โคตรจะรก ดู อันนี้ทิ้งได้ละมั้ง เคสโทรศัพท์ อันเน่าๆเนี่ย นี่คืออะไรวะ ไม่รู้ ทิ้ง แท็กเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็เก็บ คือเก็บทำไม คุชชั่น โอ้ย เข็มขัด เข็มขัดมาอยู่นี่ค่ะ ควรอยู่ในตู้ไหม หรืออะไร ไม่มีแล้วด้วย ก็เก็บอะไร โอ้ย สอบอิง ดูดิ ลิสต์ของเข้าห้องเมื่อตอนจะย้ายเข้าหอ ตอนนี้คือไม่ได้ใช้แล้วด้วยซ้ำ เนื่องจากเรามีตะกร้าแค่อันเดียว เดี๋ยวเราจะเอา อุปกรณ์เสริมความงามใส่ในนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวตอนกลับมาเชียงใหม่ค่อยไปโมชิอีกรอบหนึ่ง ดูอุปกรณ์แต่งนงแต่งหน้า โห ยางดึงฟันยังอยู่อ่ะ เอ้ย อะไรอ่ะ สกปรกจัง มันรกจริงนะเนี่ย อ่า สมุดบัญชีมันไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ไหมวะ จบ ตกหมดคือจบ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมสวยเสริมสวยใดๆของเรานะคะ ยังไม่หมดหรือเปล่า ดูดิ โอ้โห คุณนะ คือมันมากองรวมกันตรงนี้ได้ไง แล้วคือ นี่จ้า โอ้โห ทำไมเป็นคนรกอย่างนี้ อ่ะ อันนี้เสร็จละ เดี๋ยว เอามูไปอีกที่หนึ่ง ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนดี ควรทำความสะอาดเนาะ ยามันแตกไปหมดเลยอะ ดูดิยามันแตกไปหมดเพราะว่ามันวางไม่เป็นที่ไง อันนี้คืออะไร ทิ้งทิ้งไปเหอะ โอ้ยเครื่องเขียนทะลัก อาจจะต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนเพราะว่า มันยังไม่มีตะกร้าใส่ ถ่านหมดแล้วก็ไม่เคยเอาทิ้ง เป็นไง เป็นไง เริ่มดีขึ้นป่ะ เริ่มดูดี เริ่มดูดี สะอาด ตรงนี้สะอาด สะอาดขึ้นเยอะใช่ไหมคะ หันมาดูตรงนี้ค่ะ เอามาลกตรงนี้ต่อ งง ไปลกบนเตียงต่อ ถ้ามันตกคือมันแตก แต่เอาวางไว้แล้วกัน มันสามารถตั้งได้ไง ต่อไปคือตู้นี้นะคะ รกมากแป๊บนึงเอาถังน้ำก่อน คือมันแบบมันรกมากเพราะว่าเราอะ มีอะไรเราก็ ยัดยัดยัดเข้าไปให้หมด เราสามารถยัดทุกอย่างไว้ในตู้ได้ มันเหมือนแบบเป็นการแบบปิดบังความอัปลักษณ์อย่างหนึ่งในชีวิต ชั้นบนอะอาจจะโอเคอยู่ เพราะว่ามันเป็นอันเนี้ยเป็นชั้น underwear แต่ชั้นบนสุดอะมันเป็นชั้น ผ้าห่มอะไรเงี้ย มันก็โอเค แต่อันเนี้ยมันคืออะไร กล่องแมสกล่องแมสที่ที่เอามาใช้แล้วมันหมดก็ยังไม่เอาไปทิ้ง ยาใดๆ เก็บขออนุญาตเก็บยา กระดาษทิชชู่ใดๆ เช็ดก่อนแล้วกัน เอา เครื่องเสริมทรงเสริมสวยไว้แถวนี้ไหมมันใกล้ดี กำลังคิดว่า จะทำยังไง เป็น นี่ไหม เอาวางไปก่อนวางไปก่อนอ่า สามัญประจำบ้าน แป้ง ตามหากิฟสองอันเนี้ยนานมากเพราะเราชอบเอามากิฟผมเวลาแบบผมมันปกหน้า คือมันอยู่ในตู้เรามาตลอด กระเป๋าล้านแปดอย่างอยู่ในนี้หมดอะ เยอะเกินไหมอะ ข้างบน เอาออกมาก่อนรื้อมันรื้อมัน ใดๆ น้ำยา สามสี่ล้านอย่างอยู่ตรงนี้ เอายางมัดผม เหมือนจะดีนะ แต่มองไปแล้วมันก็รกเหมือนเดิม ต่อไปโซนนี้นะคะ มันแบบ อเนกประสงค์เกินอะแต่ว่าเราจะเอาเก็บพวกนี้แหละ ขยะเอาออกมาด้วย แบบพวกน้ำยงน้ำยาอะไรเงี้ยเออเราจะเก็บไว้ตรงนี้ แบบนี้ อันนี้คือโซนนี้นะคะ ช่วยเคลียร์ทุกอย่างลงมาจากโต๊ะ และอันนี้คือ ดอกกุหลาบที่เราได้จากงานที่เราไปช่วยงานรุ่นพี่อ่ะเออจบ ไม่ไว้ชีวิตกันแล้ว เช็คเตา ส่วนหม้อนี้เราจะพาน้องกลับบ้านนะคะเนื่องจาก ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยเราทำกับข้าวกินเองหมายถึงแบบใช้หม้อเนี่ยแค่ครั้งเดียวไม่เคยใช้อีกเลยอะแบบก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับเราแล้วอยู่ไปมันก็เป็นฝุ่นเอากลับบ้านละกัน เดี๋ยวกลับบ้านแล้วต้องเอาไปล้างอีกรอบนึง โห ขนาดในกล่องยังยัดขยะไว้ ใส่ยังไง ช่างมันเถอะเนาะ เดี๋ยวแม่ก็จัดการต่อได้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแม่ แล้วให้ดูสภาพตรงนี้ โอ้ยฝุ่นแบบฝุ่นเกาะแบบเกาะ เอากลับเถอะ กล่องนี้เดี๋ยวเอาไว้ใช้ต่อ เนี่ยค่ะก็จะเป็น โซนสุดท้ายแล้วจานนี่คือแบบสกปรกมากเอาไว้ลองอันนี้นะ หลัง หลังไมโครเวฟคือโคตรสกปรกอะทุกคนนี่คือสภาพ สภาพพื้นดูสิ นี่นะคะ เราต้องมา ถูห้องกวาดห้องกันแล้ว คือมันใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนมันค้างแค่ถูห้อง เปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็ซักผ้า เก็บผ้า ใกล้จะเสร็จกี่โมง เรียบร้อยนะคะ สะอาดขึ้นค่ะ แช่ผ้า ที่จะซักนะคะของวันนี้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว เหนื่อยอ่ะคุณคิดว่าสิ่งนี้จะเสร็จแล้ว คุณคิดผิดครับ เพราะผมจะต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอน เช็ดหัวเตียงก่อนนะ โคตรสกปรก ไม่ซัก ผ้าห่มเลยไง มา เทอมหนึ่งสามสี่เดือน อืม เนี่ยค่ะ ของที่จะเอากลับบ้าน เสร็จ ใกล้จะเสร็จสิยังไม่เสร็จ คือโคตรยมอ่ะทุกคนยมแบบยมสัตว์ผ้านี่มาคลุมที่นอนนะคะ นี่คือ สภาพเรานะคะ หน้าแบบโอ้หน้าแบบหน้าสดสุดๆแต่ ฉันทำงานจนฉันลืมว่าวันนี้ฉันมีสอบนะเนี่ย ก็ that's it for today นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้สะอาดมากขนาดนั้น แต่ว่ามันก็แบบเรียบร้อยขึ้นอะเออ แต่เดี๋ยวก่อนกลับบ้านเดี๋ยวจะกวาดห้องอีกทีนึงนี้นะคะ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง ขออนุญาตออกไปสอบกันนะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งชั่วโมงสอบดิฉัน ดิฉันเพิ่งเอิ้นระเหยลอยชายเสร็จ ไว้เจอกันใหม่บายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ